พิ่มนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะใช้เป็นยี่ห้อ Marine Vet นะครับ ก็จะมีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็กรดอะมิโนที่จำเป็น ในอาหารของสัตว์น้ำจะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตทำให้สัตว์น้ำเติบโตเร็วแข็งแรงแล้วก็ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับเพราะสัตว์น้ำแข็งแรงสามารถใช้ได้กับปลานะครับ กบกุ้งนะครับ แล้วก็สัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช้ได้ไปหมดเลยนะครับ มาดูส่วนประกอบของ Marine Vet นะครับ ซึ่งเป็นวิตามินที่ใช้ในการ ทำให้สัตว์เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบเป็นวิตามิน A วิตามิน D ดี สาม วิตามิน E วิตามิน K วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก วิตามิน C ไบโอตีนนะครับ วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ไนอาซีน ซึ่งเป็น วิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำนะครับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ การใช้นะครับมารีนเวทนะครับ ก็คือเราจะนำผงนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะผงของมารีนเวทนะครับ ซึ่งเป็นวิตามิน นำมาละลายน้ำนะครับ ผสมกับอาหาร แล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็นำไปหว่านลงในบ่อเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อกบ บ่อปลา บ่อกุ้งนะครับ ก็คือตัวนี้จะมี ส่วนผสม ของวิตามินค่อนข้างสูงนะครับ การใช้ก็คือ ห้าถึงสิบ กรัมนะครับ ละลายน้ำผสมกับ อาหาร หนึ่งกิโลนะครับ ใช้ติดต่อกันได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ผึ่งลมไม่แห้งนะครับ ไม่ควรผึ่งแดด เพราะวิตามินจะถูกทำลายโดยแสงแดดนะครับ ก็ผึ่งลมนำไป ให้อาหารสัตว์เพื่อทำให้สัตว์เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ เมื่อสัตว์แข็งแรงก็จะ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับ นะครับ ในการนำวิตามินและแร่ธาตุมาใช้ในการ ให้สัตว์น้ำแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ก็จะใช้เป็นประจำนะครับ นี่ครับ ใช้กับลูกอ๊อดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะใช้ ผสมกับ อาหาร อาหารลูกอ๊อดบด แล้วก็ คลุกเคล้า นะครับ กับอาหารลูกอ๊อดทำให้ลูกอ๊อดโตเร็วแข็งแรงนะครับ โตสม่ำเสมอ นะครับ หรือจะใช้คลุกเคล้ากับอาหารกบโดยตรงก็ได้นะครับ ก็ผสมน้ำแล้วก็คลุกเคล้าผึ่งลมครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากครับ อ่า นี่ก็คือลักษณะลูกอ๊อดกำลังขึ้นมากินอาหารนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมากินอาหารแบบนี้นะครับ อาหารที่เราจะให้เราจะให้ช่วงมื้อเช้านะครับ อ่า มื้อ บ่ายๆนะครับ มื้อเช้าบ่ายๆประมาณบ่ายสิบห้านาฬิกานะครับ แล้วก็ประมาณหกโมงนะครับ แล้วก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับสำหรับลูกอ๊อดนะครับ ให้สักสี่มื้อก็จะดีที่สุด ถ้ายังไม่ได้ก็คือให้วันละสองมื้อถึงสามมื้อนะครับ ถ้าอยากให้โตเร็วก็คือให้สี่มื้อนะครับ สามมื้อก็ได้ สองมื้อก็ได้นะครับ แต่สองมื้อจะโตช้าหน่อยนะครับ ไม่ควรให้วันละมื้อ เพราะว่าลูกอ๊อดจะกินกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือลูกอ๊อดเขากำลังขึ้นมากินนะครับ ตัวนี้ผมย้ายเพื่อทำการเตรียมเป็น อ่า ลูกกบนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือลักษณะลูกอ๊อดที่ขึ้นมากินอาหาร นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมากินแบบนี้นะครับ ไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ก็คือลักษณะลูกอ๊อดขึ้นมากินอาหารนะครับ นี่ครับที่ที่เราหว่านลงไปนะครับ มันก็จะมากินแบบนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีเราทำสูตรที่มีโปรตีนสูง มันจะส่งผลให้ลูกอ๊อดโตเร็วโตสม่ำเสมอ แล้วก็ได้รับวิตามิน ซีแล้วก็วิตามิน บี รวมแล้วก็ไนอาซีน ก็จะทำให้ลูกอ๊อดโตเร็ว แล้วก็มีภูมิคุ้มกันโรค นะครับ มันจะมีภูมิคุ้มกันโรคทำให้ แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ไม่ตายยกบ่อนะครับ นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับดีๆนะที่นำมาฝากเพื่อนๆที่ติดตามเป็นประจำนะครับ อ่าเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพนะครับ นี่ก็คือลักษณะลูกอ๊อดที่มากินอาหารช่วงเช้านะครับ วันนี้ผมให้เป็นอาหารช่วงเช้า นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็โตเร็วนะครับนะครับ นะครับ บรรยากาศการกินอาหารช่วงเช้าครับ เดี๋ยวลองถ่ายลงไปใกล้ๆนะเราถ่ายลงไปเขาจะตื่นนะครับ เขาค่อนข้างตื่น การให้อาหารเราไม่ควรให้เยอะจนเหลือนะครับ เราจะต้องสังเกตว่า เขากินเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเขาเขากินแล้วเหลือเราก็ลดปริมาณอาหารลงนะครับ แต่ถ้าเราเขากินแล้วหมดเราก็เพิ่มอาหารนะครับ ไม่สามารถที่จะกำหนดว่าบ่อหนึ่งจะต้องกินกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะครับ แต่เราสังเกตว่า เขากินแล้วเขาหมดไหม ถ้ากินหมดก็ให้เพิ่ม ถ้ากินเหลือแสดงว่าเราให้มากเกินไป นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับในการดูแลอนุบาลลูกอ๊อด กบนะครับ เบื้องต้น นะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆนำมาฝาก ให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ